อยากทราบโครงการสมาร์ทโฟน สี่จุดศูนย์ ของสภ.เมืองสระบุรีครับผม
ครับวันนี้วันนี้ก็อันนี้ก็คือห้องห้องปฏิบัติการนะครับ คือห้อง ซี ซี ที วี นะครับ ก็จะมีภาพรวมมีกล้องวงจรปิดนะครับ ในเขตเทศบาลซึ่งเป็น พื้นที่ของ safety zone นะครับ ซึ่งเรารับผิดชอบมาทั้งหมดหนึ่งตารางกิโลเมตรนะครับ บนถนนสุบรรทัดนะครับ ก็ในในในพื้นที่ safety zone เนี่ยเราจะมีแหล่งชุมชนนะครับ มีธนาคารนะครับ มีร้านทองนะครับ แล้วก็มีสถานบริการมีห้างต่างๆนะครับ แล้วก็มีบขสด้วยนะครับ พอเราทำ safety zone ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ผลตอบรับแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยลดลงไปนะครับ เบื้องต้นก็ต้องขอบคุณทางทางท่านนายกนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ เรื่องกล้องวงจรปิดนะครับแล้วการประสานงานเรื่อง ชุมชนจิตอาสานะครับ ขอบคุณท่านประธานกตตรนะครับ ที่มาให้คำปรึกษา แล้วก็เพิ่มกล้องวงจรปิดในส่วนที่เกี่ยวข้องมาให้เราด้วยนะครับ ก็โครงการเนี้ยถ้าทำดีต่อๆไปเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดประสิทธิภาพนะเราทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความปลอดภัยและความอบอุ่นนะครับ ตามนโยบายของท่านผบตรนะครับ ว่าจะมีผู้หญิงสักหนึ่งคนนะครับ เดินในเวลากลางคืนรู้สึกปลอดภัยแล้วก็อบอุ่นไม่มีอันตรายเกิดขึ้นครับ ก็ก็ต้องขอบคุณทางทางท่านผบตรด้วยครับที่ทำโครงการดีๆให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ครับ
ครับอยากถามท่านท่านนายกครับผมท่านนายกเทียน การที่สนับสนุนนี่จะมีการสนับสนุน จำนวนกล้องอีกไม่หรือไม่ไม่ครับผม
คือทางเทศบาลเมืองสระบุรีก็มีกล้อง ซี ซี ที วี ที่อยู่ใน ในเขตที่รับผิดชอบอยู่จำนวนมากนะครับ แล้วเราก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงสภ.เมืองด้วยดีเสมอมานะครับเวลาเกิดเหตุกล้องวงจรปิดก็สามารถ จับภาพผู้ต้องหาผู้ต้องสงสัยได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าระบบ ซี ซี ที วี ของเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพแล้วก็เทศบาลเมืองสระบุรีก็จะพัฒนาศักยภาพนะครับรวมถึง มีงบประมาณที่จะสนับสนุนให้กับ ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนของเทศบาลอยู่แล้วครับ
ครับอยากทราบความคิดเห็นของท่านประธานตตตรสภ.เมืองสระบุรีครับผม
ก็ตามตามวัตถุประสงค์นะครับของการมีกต นะครับก็คือข้อที่หนึ่งก็คือติดตามการทำงานของตำรวจนะครับก็คือเราดูว่าทำงานตั้งใจเต็มที่ ตามนโยบายไหมสอง ส่งเสริมครับก็คืออันไหนที่ภาครัฐอาจจะงบประมาณมาไม่ทันเนื่องจากกตก็คือเป็นผู้ที่มีความพร้อมก็ส่งเสริม เพิ่มจำนวนตาม แทรกกลางระหว่างสิ่งที่งบประมาณมีแล้วหรือแล้วก็ภาคประชาชนช่วยส่งเสริมเพื่อทำให้สังคมปลอดภัยยิ่งขึ้นครับตามนโยบายครับ